ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะคะ สวัสดีจากน้องเบคอนนะคะ แมวตัวผู้นะคะ รูปหล่อน่ารักสุขภาพแข็งแรง มีความเป็นหมีนะคะ ค่ะใครก็เป็นน้องแมวหาบ้านนะคะ ใครที่ต้องการเพื่อนนะคะ เพื่อนแท้รักเรา คลายเหงาแล้วก็ชอบสัมผัสนะคะ เบคอนเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะจริงๆจะขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะ ตั้งใจจะมาเก็บเขาแล้วก็ปล่อยเดอะแก๊งนะคะ แล้วก็มาเช็คสต็อกนิดหน่อย แล้วก็ตรวจความเรียบร้อยของทุกตัว สุดท้ายนะคะ มาชั้นสามแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริง ค่ะคนนี้นะคะก็พยายามอ้อน พยายามถูปีน คือจนสุดท้าย วันนี้เหมือนป้าก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งเขาแง้มที่น่องเบาๆนะคะ เบาๆ เราก็ตอนแรกก็ตกใจแต่ไม่เจ็บก็เลยอ้าวเป็นการเรียกนะคะ คือต้องให้เขาจริงๆนะคะ เบคอน สามสิบ นาทีนะคะ เขาไม่ได้ต้องการเวลามาก ก็เพียงพอแล้วนะคะ ใครที่อยากได้เพื่อนดีๆนะคะ เอาไว้กอดกันเนี่ยค่ะ สบายเลยค่ะคนนี้ เบคอนนะคะ รออยู่ที่ CuestHouse นะคะ หนุ่มหล่อแมวหน้าหมีนะคะ ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ด้วยเบคอนกำลังฟินค่ะ